สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ จากช่องพระเครื่องไทยนะครับ ก็วันนี้นำเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะฮะ พิมพ์ปกใบมะขามรุ่นแรกครับ ของพระอาจารย์อิฏฐ์ภัททจาโรนะครับ วัดจุฬามณี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ จังหวัดสมุทรสงครามฮะ ไอ้รุ่นแรกเนี่ย ก็จะเป็นยันนูนนะครับ แล้วก็ไม่มีชื่อวัดไม่มีจังหวัด สวยงามครับ แล้วก็ พระอาจารย์อิฏฐ์ เอ่อ ตอนสร้างรุ่นนี้นะฮะ ท่านเป็นผู้ลงยันจักรพรรดิตาธิราชนะฮะ ในแผ่นทองคำ ในพิธีมหาจักรพรรดินะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อถวายในหลวงนะครับ เหรียญนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ มีเนื้อทองคำนะฮะ แปดสิบ เหรียญ เนื้อเงินพันเหรียญนะครับ แล้วก็ทองแดง หนึ่งแสนเหรียญ ซึ่งตอนนี้ของไม่มีแล้วนะฮะ แล้วราคาก็ขึ้นพอสมควรเลยครับ เอ่อ หลัง หลังจากรุ่นนี้ก็คือมันไม่มีชื่อวัดแล้วก็จังหวัดนะครับ หลวงพ่อเลยให้ ไปทำมาใหม่ ใส่จังหวัด ไอ้ ชื่อวัดแล้วก็จังหวัดลงไป เอ่อ แต่ว่า พอทำออกมามันหนาครับ แล้วก็เขาถือว่าไอ้นั้นเป็นรุ่นสองนะฮะ รุ่นที่หนาๆเนี่ย แล้วยันจม ส่วน พอมาปั๊บมันหนาไปหลวงพ่อก็เลยสั่งให้ไปทำใหม่ ว่าให้มันบางลง นะฮะ ก็เลยเกิดรุ่นสามขึ้นครับ ก็คือยันจมเหมือนกัน แต่ว่าบางลง ก็คือ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยมีด้วยกันอยู่สามรุ่นนะฮะ หนึ่ง สอง สาม เอ่อ เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรก เนี่ยฮะ คมสวยนะฮะ ดูเนื้อเหรียญครับ สวยสดงดงามครับ ท้าวเวสสุวรรณ พิมพ์ปกใบมะขามนะฮะ อันนี้รุ่นแรกเลยเนี่ย อันนี้ยันนูนนะครับ ไม่มีชื่อวัดแล้วก็จังหวัด ถ้าเป็นรุ่นสองก็จะหนาขึ้นนะฮะ แต่ว่ามีชื่อ เป็นยันจมแล้วก็ มีชื่อวัดและจังหวัด แล้วก็ ส่วนรุ่นสามเนี่ยมันบางลงยันจมเหมือนกันนะฮะมีชื่อวัดจังหวัดเหมือนกัน ครับผม รายละเอียดสำหรับรุ่นนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะ โพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันนะครับ เอ่ออาจจะมีองค์ใดองค์หนึ่งนะฮะ สำหรับท่านที่เข้ามาก็ชมหลายๆคลิปของเราก็ได้นะครับ เผื่อมีองค์ใดองค์หนึ่งที่ตรงกับรุ่นที่ท่านมี เอ่อแล้วรายละเอียดเรามีมากพอที่ท่านจะทราบว่าพระท่านที่มีอยู่เนี่ย เป็นพระอะไรวัดอะไรยังไงนะฮะ ครับผมกราบขอบพระคุณครับ